โอ้ หลังนี้ครับ
อ้
อ้าว เอาหลังนี้ครับพี่น้อง
เห็นรอยในตุ่มได้ขนาดน้ำเลิก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 17 ม.ค.2567 จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องล่องห้วยล่องฮ่องคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า พิกัดกับบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้เฮาก็เปลี่ยนลำห้วยลำฮ่องอีกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่เปลี่ยนลำห้วยเนาะ
แม่นจ้า อาหารที่ใส่ก็สิเป็นโครงไก่สับจ้าพี่น้อง โครงไก่สดเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
กับห้ำคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้อง เฮาเปลี่ยนลำห้วยลำฮ่องไปเรื่อยๆ สิหมานบ่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
ไปครับ
ใส่น้ำวัง น้ำวังจ้าพี่น้อง บางหม่องก็น้ำขาดวังเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่จ้าพี่น้อง เอาลงนี่อีกหลังหนึ่งเนาะพ่อปามีเนาะ เป็นวังอีกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ วังให้หน่อยครับพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ
แม่นจ้า
เปลี่ยนไปเรื่อยครับพี่น้อง
บ่ลองบ่รู้เนาะ
แม่นครับ
เหลือหลังสุดท้ายเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ตุ่มเฮาก็ 16 หลังจ้าพี่น้อง ให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่ แม่ปามีก็เป็นผู้ยามจ้ะ เลือกบ่ เอามักหม่องใดเอาเลย
เลยเนาะ
แล้วแต่ เฮ็ดโหดแท้ <laughs> เอาก็รอลุ้นกันตอนยามเนาะจ้าพี่น้องจ้า
ครับผม ถ้าลุ้นกันบัดยามพุ้นแหล้วครับ
เดี๋ยวเวลายามจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าพี่น้อง พ่อปามีเป็นผู้ใส่ แม่ปามีเป็นผู้ยามจ้า
ใส่ไว้หลังสุดท้ายครับพี่น้อง คือสิยามเป็นหลังแรกเนาะ
แม่นจ้า ยามขึ้นเมือเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าเฮาลงมาใกล้แฮงครับพี่น้อง ใส่ใหม่เด้อแม่ปามี
ใส่ใหม่บ่ ลุ้นกันจ้าพี่น้อง หลังแรกสิเป็นจังได ยามหลังแรกจ้า อ้าว
ถืกแน่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นปลาซิวเขาบ่แม่ปามี
แม่น มีแต่ปลาซิวเขาเลย
หลังนี้ก็สิใช้เวลาน้อยกว่าหมู่เนาะ
แม่น ของแนะนำเนาะ เดี๋ยวเห็นอยู่หักเห็น เดี๋ยวเห็นรอยอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ใส่เศษโครงไก่กลับบ้านเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ อ้าว ตัวงามอยู่ครับ
หลังแรกแหกหมานเฮาจ้ะพี่น้อง ลุ้นนำกันอีกจ้า
หลังนี้สิลำบากแน่ครับพี่น้อง
ก็ซื้ออีกแล้วเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันจ้า เอาตีงอยู่
ตีงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ครับ
มีแต่แม่ใหญ่ๆ
ย่านขาดบ่
โอ้ย ย่านขาด ย่านขาด นี่พี่น้อง โอ้ย หลังนี้มีแต่แม่ใหญ่ๆจ้า สวยๆงามๆเลยจ้า พี่น้อง มีหอดกะปูบ่ บ่มี นี่
ปูหยัง
ปูหิน
ปูหินอีกแล้วเนาะ
จ้า โอ้ย หลังนี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้า โอ้ย ตัวปลา นั่น ตัวงามๆเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับ
ใส่ปลาสมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกแล้วนี่ก่อน แต่ละหม่องก็สิบ่คือกันจ้ะ หาอยู่หากินแต่ละมื้อก็สิบ่คือกันคือเก่าเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม หากินนำความหมานครับพี่น้อง
ของกินนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ พ่อปามีเนาะ
แม่นครับ เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ หลังนี้ถืกบ่หลายครับ
นี่คือหอกปลาเสื่อมนะ แต่ละหลังก็สิบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
ปลาแต่ละชนิดที่เข้าก็บ่คือกัน
เป็นวังเดียวกันกับวังหันเนาะ
แม่นจ้า
เป็นวังยาวครับพี่น้อง
เอ้า ดิ้นอยู่บ่ บ่มี ดิ้นอยู่จ้า ดิ้นอยู่
อ้าว ปลาสีขาวคือเก่าเนาะ
แม่นจ้า ปลาขาวก็มี พอก็มี ใส่ใหญ่เนาะในนี้เนาะ
แม่นครับ
อ้าว น้ำใสๆนี่เป็นจังได
อ้าว
ไก่กันโผดบ่
มีส่วนครับ ก็เป็นน้ำว่างยาวเนาะครับผมเนาะ ของใส่กระสั้นเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ
ถือบ่หลายเนาะ
แม่นแต่ก็ถืออยู่
แต่ว่าตัวงามเด้อครับ
นี่เป็นตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับหลังนี้หัวว่างเพิ่นครับ
มาหายใจถ่ายว่างเนาะ
แม่นครับ
พดนี่ก็ปกไปว่าให้จื้อตุ่มใดซื่อๆเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
น้ำใสๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ อ้าว น้ำใสๆ
ถือซ้ำกันเบิดสุหลังเนาะ
ไม้มีอยู่เด้หลังที่สองเนาะ
บ่วังนี่วะ
โอ้วังนี่แม่นอยู่
วังนี่ใส่สามหลังครับ
แบ่งๆกันเขาเนาะ
แม่น
แต่ว่าปลามื้อนี้ใส่งามแฮะ
อยู่นำกันไปเรื่อยๆครับเหลืออยู่หลายหลังอยู่เนาะแม่ปามีเนาะ
จ้ะ
ตอนใส่ลงไปทั้งลุมครับพี่น้อง ตอนยามขึ้นมาเลยเนาะ
จ้า ว่างนี่เป็นแต่มีปลากังเนาะ
ครับ
ไปจ้ารุ่นกันมีปลาอีหยัง
ลองใส่เบิ่งครับทำเลปลากังครับแบบนี้
เห็นอยู่พอปะมี
เห็นอยู่บ่
เป็นปลาซิว
ปลาซิวบ่
แม่น ทำเลปลากังเลยนี่ อ้าวไอ้กังอีหลี
ปลากังอีหลีครับพี่น้อง
ไอ้แปดขาก็มีไอ้แปดขาสองไอ้กัง
เอานำมาเลยแม่ปะมี
อ๋อบังหน่อยๆทำงานเนาะ
แม่นครับ วางยาวๆวางเพิ่นกว้างครับอาจสิหาอาหารเฮาบ่พอเนาะ
จ้า ไอ้กังตัวงามๆด้วยจ้ะ เฮาก็คิดว่าอยู่สิมีไอ้กังเนาะ
แม่นครับ
มีอีหลีจ้ะนาน มันไอ้แปดขาเฮา
หูใหญ่ก็ได้ปีนเอาคือเก่าเนาะ
เพิ่นมาลง ไอ้แปดขานี่สิเอาใส่ถุงเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ หลังหนึ่งครับ
เตรียมอาวุธพร้อม วังหักเป็นวังเลิกๆเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ก็เลือกบ่ได้ดอกครับพี่น้องมาก็จักสิเป็นจังไดเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ละห้วยครับ แต่ละช่วงของห้วยอีกเด้ครับพี่น้อง
ลุ้นกันจ้าพี่น้อง ลุ้นแม่ปามีจ้า
อ้าว
มีไอ้แปดขาอยู่ ปลาก็มี
ปลาตัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ วังนี้ปลาตัวใหญ่จ้ะ ตอนใส่ก็เห็นลอยอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบ่ได้เข้าเบิดสุโตเด้อจ้ะพี่น้อง แต่เข้าเบิดสุโตนี่ไว้ คือว่าแล้วเนาะของอยู่ในน้ำจ้ะพี่น้อง อ้าว
อีกหลังหนึ่งครับ
วังเดียวกันเนาะ
แม่นครับ แนมเห็นหมดแล้วแม่ปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นลอยอยู่ เพราะว่าน้ำใสแฮง
เอ้าหลังนี้ครับพี่น้องเพิ่นมาเข้าหลังนี้เนาะ
แม่จ้าโอ้มีแต่ใสใหญ่ๆจ้า มีแต่ใสใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ ตัวงามๆครับพี่น้อง
เพิ่นมาเข้าหลังนี้เนาะวังเดียวกันสองหลัง
แม่นครับ โอ้ยอ่อนโตนเลยครับพี่น้อง
โอนโตนจ้ะพี่น้องจ้า
จังสีในแม่เนาะ
ว้ายก็ให้มีนะแม่ นี่ละเขาว่าการหาอยู่หากินจ้ะพี่น้อง
ลุ้นนำความหมานครับพี่น้อง
เฮ้ยเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง
มีอยู่ก็บ่แม่นสิเข้าบ่สุโตเด้อครับ
โอ้วันนี้ไซส์ใหญ่จ้ะไซส์ใหญ่
ปูอีกแล้วเนาะ
จ้ะอุ้ยปลาอันนี้ตัวนี้พอปลาหมี่ ปลาไทยบ่
ไทยไทย
คุณไทยเนาะ
แม่น
เฮ้ยใส่ปลาสมจ้ะพี่น้อง อันหลังเพิ่นนี่ติดดีดี
หลังก็
นะนี่พี่น้องเฮาเบิ่งไกลๆเนี่ยพ่อปามี
เอ้ยใส่ปลาครับ
สวยๆงามๆเลยจ้า
อ่ะลุ้นกันต่ออีกหลังหน้าครับพี่น้อง
จ้า แม่นละคือเขียวนี่
เป็นรหัสครับให้หูคันซั่นก็ย่างกายเลยเนาะแม่ปามีเนาะ
ลงเลยและหลัง
เป็นจะได้
คือจังเห็นลอยๆอยู่
กันเห็นรอยมีแน่ครับพี่น้อง
แต่ว่าสิน้อยสิได้จำได้ดูนำกันจ้า
เป็นน้ำบ่ใสแห้งเนาะ อ้าว
แต่แปดขาเขาก็มีอีกอยู่พ่อปามี
เอางับลงเลยแม่ปามี
ขึ้นมานี่ถืกไอ้แปดขาเกือบทุกหลังเนาะ
แม่นครับ
มักอยู่ในหินบ่เพิ่น โอ้ย สิเป็นใส่ปลาแม่ปลาแม่งามจ้ะ หลังมาหันแลงามแฮงเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ หลังนี้มีปลาซิวเขานำบาด
อีกหลังหนึ่งใบตองเขียวๆ พุ่นแล้วครับ
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง
เป็นวังใหญ่อีกคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เลือกใส่นำหม่องตื้นๆ ครับพี่น้อง
เอ้า
เอ้า
มีอยู่ เอามีหอดปลาดุกหลังนี่
แม่นบ่
แม่นจ้า สะสม สะสมเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานนี้ใส่เป็นวังน้ำดำๆ เนาะ
แม่นครับ วังดินทรายครับ มื้อนี้ส่วนมากก็สิเป็นวังหินเนาะ
แม่นจ้ะ
ปนหาดน้อยๆ ครับ
มีปลาดุกพร้อมตัวหนึ่ง
ปลาซิวเขาเนาะ หลัง
แม่นจ้า
มีอีกหลังหนึ่งครับ อยู่หัววังครับพี่น้อง สุดวังพอดีเนาะแม่ปามีเนาะ จ้า ขอบคุณครับ หลังนี้ครับ หลังหันเฮาใส่อยู่ท้ายวังพุ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับ
เอาเพิ่นมาอยู่หลังนี้เนาะ
แม่น
เอาใส่ละอันนั้น
อันนี้
หาปอมก็บ่เห็นบัด เอ้า
หึ หึ
ตีงแฮงพี่น้อง
ไอ้กังเลย เอ้า
มาอยู่พี้นี้ มันก็เสมอกันเด้อล่ะเนาะ
ขาวๆ กันครับ บ่ลื่นกันแฮงครับ
เพิ่นแบ่งให้เท่ากันเนาะ
มีไอ้กังเนาะ
แม่นนะ พ่อปามีตาดีแท้วะ
โอ้ เพิ่นติงแฮงเด้
หัววังท้ายวังจ้ะ หัววังได้ไอ้กังเนาะ
แม่นครับ
ท้ายวังได้ไอ้ดุก <laughs> วังนี้เฮาใส่หลังเดียวเนาะ
แม่นครับ
โอ้
อ้าว
คืออยู่ อู้ ใส่น้ำเลิก ไอ้กังตายเลย
ปล่อยไว้หึงครับ
ไอ้แปดขาก็มี แปดขาน้อย แปดขาใหญ่ <laughs> ถึงแล้วของเฮาลงไปทางพุ้นเนาะ
แม่นครับ ยามแต่ทางลุ่มขึ้นมาเนาะ
จ้ะ ปูหินก็มีเด้อนี่ ห้องนี่
พุ่นละครับ อีกเทิงๆครับเต็นก่อนไปใกล้เติบครับพี่น้อง เป็นวังใหญ่เติบเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่น
บ่ใส่ใหม่บ่
ตัว
เอ้า
อ้าวอุ้ย
ปลาหยังแม่ป้ามี
แม่นี่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่แม่นี่ เบิ่งแน่จ้า อุ้ย ใส่น้ำเลิกนี่ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
หากวังบ่ใหญ่ปานใดหากเป็นวังเลิกจ้ะพี่น้องวังนี่ เอ้าไอ้แปดขาก็มี
มีอีกแล้วบ่
มีอีกแล้ว
อ้าวเทเลย
งามมื้อนี้เป็นปลาอีไทยนะขึ้นมาทางพี่ ปลาซิวเขา
แล้วแต่ลำห้วยเนาะ
แม่นปลาซิวเขาอยู่ทางลุ่มเนาะแต่ว่าก็ปะปนกันเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ โอ้ตื่นบ่
เอ้ยมื้อนี้มีแต่ใส่งามๆจ้ะ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย ปีกตำบักทั่วเบิ่งเด้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับแม่ใหญ่สุดเนาะแม่นี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทางที่เฮาย่างขึ้นมาเนาะ
แม่นจ้ะพี่น้องจ้ะ
สูงขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง
ก็สิเป็นหินเต้นก่อนมาก็สิมีวังหินเต้นก่อนไปก็สิเป็นวังเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้า
ไปครับพี่น้อง วังทางหน้าพุ่นแล้วครับ ระวังแต่มือเนาะแม่ปะมีเนาะ
เลิกอีกแล้วนี่เนาะ
เห็นสายอยู่บ่
บ่สายก็บ่เห็น
อยู่ไสซั่น ตุ่มเฮาอยู่ไส อยู่แถวนี้ละ หาเบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตหาตุ่มก่อนครับพี่น้อง
ปลาไปบ่
บ่พูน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 
ไหน
พูนทางหน้าพูน
ตกไปทางพุ่นบ่
แม่น
โอ้ยแสดงว่าตองลอยมาเนาะ
แม่นครับ
คุณหลอกดาว พี่
พดกี่ตัวเนาะ
กี่ตัว พี่อยู่พี่
อ้าว
สวดอยู่จ้ะพี่น้องสวดอยู่
แปด
อ้าวไอ้แปดขาทำงานอีกแล้วพ่อป้ามี่ โอ้ย ไอ้แม่ปามีกู <laughs> อ้าว สวัสดีจ้า คุณหลอกดาว แต่ก็ยังดีคุณให้ดาวได้ <laughs> เอ้ยบ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหลังนี้ อ้าว ไอ้แปดขาเฮาก็สิเก็บใส่ถุงคือเก่าเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ลุ้นนำกันอีกทางหน้าพุ่นแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่แม่ป้ามีหลังนี่ เห็นผลไหมหรือเห็นตุ่ม
เห็นทั้งสอง
อ้าวโอเค ไปลุ้นกันครับ
เฮ้ยเสียว อู้ เราอยู่นอกคุณพ่อปามีเอ้ย เราอยู่นอกมีเราอยู่ในก็ต้องมีเนาะ
แม่นครับ
หลังสุดท้ายเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ เห็นบ่ล่ะอยู่ไกล น้ำเลิกเนาะ จักแม่นบ่แม่น
เอ้าเห็นรอยในตุ่มน้ำเลิกเด้นี่ เห็นรอยในตุ่มได้ขนาดน้ำเลิก
โอ้
ก็ยังว่าเห็นรอยในตุ่ม
หลังนี้ครับ
ไอ้แปดขาก็ทำงานอีกเลย
คือเก่าเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เพราะว่าน้ำใสเด้ ก็เลยเห็นรอยในตุ่มงานมื้อนี้ได้ตบมือจ้ะพี่น้อง นี่จ้า
ตากล้องโดดก่อนโดดก่อนหินก่อนจึ๊บ
บ่ได้ยกเป่าพ่อหลังเด้อมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ปลาใสใหญ่จ้ะพี่น้อง
เอาไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ตากล้องยืนยากเลยครับ ครับผมก็ยามหลังสุดท้ายแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า มื้อนี้ก็ได้เป็นไอแปดขาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เป็นกระปูจ้ะพี่น้องก็ได้ประมาณเกือบ10โตจ้ะแล้วก็มาเบิ่งผลงานปลาเฮาเลยจ้า นี่จ้าผลงานปลาจ้ะ ปลาล้วนๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เป็นปลาซิวเขาเนาะ
แม่นจ้ะปลาซิวขาวแล้วก็ปลา
ปลาอีไทย
อีไทยจ้ะพี่น้องปลาขาวนำเนาะ
ครับ
ส่วนมากก็สิเป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้องก็ได้ปลาอีไทยหมู่หนึงเนาะพอปลาเมลังหนึงเลยจ้ะ
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
เอามื้อนี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้า ผลงานเฮากับปลาก็ได้ครึ่งกระติกเนาะพอปลามีเนาะ
ครับผมใส่กับเปลี่ยนลำห้วยไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนช่วงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เครื่องกระติกนี่ก็สิได้อยู่ประมาณ3โลจ้ะพี่น้องถ้าเต็มนี่ก็6โลจ้ะแม่ปามีเคยสั่งเบิ่งแล้ว6โลกว่าๆเกือบ7โลจ้ะแล้วก็ได้กระปูเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิไปห้องใดห้วยใดเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ